ที่หกเป็นคู่พิเศษของมวยหญิง นักชกฝ่ายแดงเสียงปรบมือให้กับทางด้านของฟาเอเซ่สิงห์บุรีไฟ ครับ ส่วนนักชกฝ่ายน้ำเงินจากไทยแลนด์เดินทางมาจากอำเภอนางรองบุรีรัมย์เสียงปรบมือต้อนรับนกน้อยชอชัดชัย
ผู้มีเกียรติสองท่านด้วยกันก็ขออนุญาตเรียนเชิญครับ ท่านผู้ใหญ่ประมวลบุญโครง และก็นายพิทยาปราสายงามขอเรียนเชิญสองท่าน ท่านผู้ใหญ่ประมวลบุญโครงและก็ นายพิทยาปราสายงามขอเรียนเชิญครับ เรียนเชิญให้เกียรติมอบมาลัย ปรบมือต้อนรับทั้งสองท่านด้วยครับท่านผู้ใหญ่ประมวลบุญครองและนายพิทยาปราสายงาม ให้เกียรติขึ้นมอบมาลัยเป็นขวัญและกำลังใจครับให้กับนักมวยในค่ำคืนนี้ นี่ฮะมอบให้นักมวยสวยคนสวยครับนี่ ลูกสาวของชัดชัยโหระบันประเทศไทยของเรานกน้อยชอชัดชัยและนักชกจากอิหร่านฟาเอเซ่สิงห์บุรีไฟคลับ มุมแดง เขาสวยจากอิหร่าน คู่นี้ไปกลับกันที่ ห้าพัน บาทครับลงตัวกันที่ ห้าพัน บาทเลย ทีเดียวครับ ทางทางด้านแดงนะฮะมวยแดงนี่ก็ เดินทางมาจากอิหร่านนะฮะ ซ้อมอยู่ที่ ค่ายมวยสิงห์บุรีไฟท์คลับอยู่ที่บ้านบางระบือใต้ฮะตำบลบางกระบือ อำเภอเมืองสิงห์บุรีจังหวัดสิงห์บุรี อยู่กับทีมงานคุณคันชิตชัยพร นะ นักชกมุมแดงจากอิหร่าน ชอชัดชัยนางสาวรัชนกโหรบัน เป็นนักชกที่ ถือว่าเป็นไอดอลหลายๆคนนะฮะเป็นนักมวยและก็เป็นนางแบบด้วย เคยเป็นรองแชมป์ชมรมมวยหญิงแห่งประเทศไทย รุ่นหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ได้อันดับสาม มาจากบ้านบุกราม หนองสโหนนางรองบุรีรัมย์อยู่ภายใต้การดูแลของคุณพ่อชัดชัยโหรบัน การชกนี่แพ้คะแนนกุหลาบเพชรสิทธิ์ประยุทธ์สิงห์และก็ชนะเมจิกมรพักวัดจงบึงที่อำเภอเมืองบุรีรัมย์ ดูกันเลยครับมวยคู่นี้ แดงก็ซ้อมอยู่ที่สิงห์บุรีค่ายมวยสิงห์บุรีไฟท์คลับอยู่ที่ตำบลบางกระบืออำเภอเมืองสิงห์บุรีจังหวัดสิงห์บุรี น้ำเงินนี้ก็ซ้อมอยู่ที่ หนองสโหน นางรองบุรีรัมย์ มีทนายเอมาถอดมงคลให้คุณพ่อไม่ขึ้นให้ทนายเอเป็นคนถอดมงคล ยกหนึ่งครับยกแรกไปกลับกันที่ ห้าพัน บาทครับ กรรมการครับวีรยุทธ์เจริญสุขทำหน้าที่บนเวที นำพิชิต มวยสยามทำหน้าที่บันทึกภาพและก็เก็บภาพบรรยากาศเพื่อออกสื่อ ทาง เฟซบุ๊ก สามารถติดตามชมได้ครับนักสู้มวยสยาม ของนำพิชิตมวยสยามนั่นเอง
ดูว่า
ส่วน ส่วนช่องผมที่ผมไลฟ์สดก็ทางเพจของผมเองครับมาที่ผู้ทองตรงๆภาษาไทยและมีภาษาอังกฤษด้วยครับ เฟซบุ๊กผมมีสองเพจ มาที่ผู้ทองภาษาอังกฤษและก็ภาษาไทย ติดตาม กันได้ครับเอา ประเทศอิหร่านกับประเทศไทย แต่งกายคล้ายๆกัน รูปร่างดีครับหน้าตาสวย ทั้งอิหร่านและก็ทั้งประเทศไทย ดูอาวุธยังไงเอ่ย มวยขวา ขยับจังหวะอยู่ครับเอาหมัดไปก่อน ออกหมัดก่อน หมัด อีกคนก็พยายามจะคืนมาด้วยแข้ง ยกแรกห้าพันบาท มวยขวาขวาด้วยกันทีไว้ ทางด้านของแดง ฟาเอเซ่ สิงห์บุรีไฟขับ จากอิหร่าน ส่วนนกน้อยมุมน้ำเงิน หนวกน้ำเงิน ชุดอาจจะคล้ายกันทั้งชุดนี่สีโทนเดียวกันเลยโอ้ เตะซ้ายหน้าไปแล้วฟาเอเซ่ แข้งซ้ายหน้าไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ
ดูดูซ้ายหน้าเนี่ยขยับออกแบบธรรมชาติเลยนะ ดูการยืนมวยนี่ทรงมวยนี่ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ
ความไร้กาศทีเดียวครับ นกน้อยยังเฉยๆ
ชมรมมวยสยามภาคสามรุ่น สามสิบสี่ กิโลกรัมของฟ้าสว่างนะ
ดีครับทั้งอิหร่านมุมแดงแล้วก็ทั้งประเทศไทยมุมน้ำเงิน ยกสองครับชมกันเลยครับยกสองจับตาดูให้ดีครับคู่นี้ ใครจะดีกว่าอิหร่านหรือประเทศไทย จับจังหวะกันอยู่ครับมวยขวา นกน้อย ยังออกไม่เยอะครับยังออมอมยังคุมคุมเชิงอยู่ครับ ดูท่าทีของฟาเอเซ่ หรือฟาเอเช่ จริงๆแล้วถ้าเป็นฟาเอเซ่ครับฟาเอเซ่ถ้าเป็นภาษาอิหร่าน ทีไป ฟาเอเซ่ เตะขาก่อนครับเตะขานอกเตะพับนอก พยายาม
ดู
มาได้แข้งคืน
ดูนี่ ดูเขาเป่งนะฮะ ก็ดูออกเนี่ยซ้ายหน้านะ ไม่ธรรมดาเหมือนกันในในขณะที่นกน้อยนี่พยายามโต้เนี่ยยังยังคุมเกมไม่อยู่นะ ของจริงเนี่ยยังไม่มานะ แล้วอยู่ในช่วงของยกที่ สองแล้วท่านผู้ชมนะ ขยับใกล้ๆนะทางด้านของนกน้อยนะ เตะขวาโอ้ยครับซ้ายเนี่ยหมัดสวนเลยครับเนี่ยครับพยายามหมัดบวกแล้ว
โอ้โหหมัดขวาครับหมัดขวา
ครับต่อยต่อยแม่นมากเลย
โอ้โหเผลอไม่ได้ครับหมัดขวา ของฟาเอเซ่นี่
ครับไฟเซ่เนี่ยยิงหมัดขวาเนี่ย ต่อยตรงๆเนี่ยนกน้อยถึงกับหน้าหงายไปเหมือนกันนะ
จังหวะที่นกน้อยเตะขวามา
บวกเลยนะ
บวกด้วยหมัดขวาไปเลยครับฟาเอเซ่
เตะขวา
อันตรายครับอันตรายหมัดอันตรายที่เดี๋ยวหมัดตรงๆ
ครับจับตาดูครับเตะขวาต่อยขวาของไฟเซ่หมดยกสองนะหมด
And gentlemen, I have a question to ask you. Why do you love Thai boxing? You cannot speak English. Oh, so sorry, he cannot speak English. Okay, okay, thank you. Yes. Oh, okay.
My name is Milad Abdullahi.
Oh, Mila Afterlife, where are you from?
Yeah. Iran.
Iran. Why do you love Thai boxing?
นะ
Why do you love Thai boxing?
Uh, Singburi Fight Club.
โอเค เขาชอบมวยไทยมาจากสิงห์บุรีไฟท์คลับนะครับ
อ่าสิงห์บุรี
รออีกสักครู่นะครับ
เขาฟังภาษาอังกฤษไม่ค่อยอ่าไม่ค่อยรู้นะครับก็เขาก็ตอบภาษาที่เขารู้อ่าไม่เป็นไรครับขอบคุณมากครับคุณเสริมศักดิ์พิมพ์ศรี
อ่า ครับเขา เขาเขาเป็นภาษาอิหร่านนะ
ที่ สัมภาษณ์ เขารู้อิหร่าน
เราไม่ได้ใช้ภาษากลางนะภาษาอังกฤษนะ
ครับ ภาษาอังกฤษเขาเขาแปลไม่ออก ชาวต่างชาติอ่าไม่เป็นไรครับก็ถือว่าเป็นสีสัน
น่าน่า
ยกสามคุณวิทยาต้องรุ่นยกสาม
ครับน่าจะสัมภาษณ์เป็นภาษาเขมรให้พี่หมิงสัมภาษณ์ก็ได้นะ อ่าเราไปชมยกที่สามและจับตาดูให้ดีเลย หมัดขวาของไฟเซ่ ในขณะที่ แข้งขวาเนี่ย ขวาของนกน้อยเนี่ยใครแม่นนะ ดูว่าทางด้านของไฟเซ่นี่ต่อยครับพยายามฮุกซ้ายต่อยขวาแข้งขวาโดนสวนคืนบ้างแล้ว ครับปล่อยให้ทางด้านของไฟเซ่นี่ออกวุธบ่อยๆดูว่าจะได้ใจนะ
นกน้อยก็พยายามจะเตะเอ้า
โอ้
โอ้โห
ย
พยายามด้วยศอกอีก
โอ
ศอกมาอีก
้ยศอกมาเลยครับ
มีศอกซ้ายศอกขวาด้วยรุ่งสุริยา
โอ้ครับ พอมือตกในขึ้นก้านคอเลยครับสำหรับด้านของไฟเซ่นะ
เป็นความโชคดีของพี่น้องชาวตำบลปาก
โอ้โห
จริงๆคู่นี้
เข้าไปโดนศอกครับ ปลักสาวแหวกหลังครับแม่ไม้มวยไทยเอาโดนมาขวาอีกครับนกน้อยต่อยลำตัวอีกเอาแล้วไม่ใช่งานง่ายของนกน้อยนะครับงานนี้นะ เออ
นักมวยนางแบบครับ
โอ้ยมา
นกน้อยวันนี้โดนหมัดซะแล้ว
ระดับประเภทแบบหัวใจนี่เกินร้อยอยู่แล้วกับนกน้อยชอชัดชัยรายนี้นะ
เออ ไม่ต้องห่วงความสวยแล้วนกน้อยไม่ต้องห่วงความสวยแล้ว
เออ
ต้องออกอาวุธแล้วครับ
โอ้โห
โอ้โห
ดูครับ นี่อาวุธในรอบด้านเลยนะ
ฟาเอเซ่นี่ไม่สนครับ
ครับ เคยไปต่อยในด้านของมวยบรรทัดเอ็กซีมาแล้วกับด้านของไฟเอเซ่นะ
ไปต่อย
ที่สนามมวยลุมพินีนะ
เอ่อมือดังๆด้วย
ชกแฟร์เทคไฟครับ
สุดยอดเลยครับ
โปรเตอร์บรรจงบุษราคำ
พี่ทวีนี่สุดยอดครับไปพนมเปญบ่อยๆครับ เข้าเข้าเป็นว่าเล่น
ก็เข้าเข้าออกออกดีครับ
ใช่ครับ ยกสี่ครับรุยายกสี่แล้ว
ยกสี่นะครับมาดูในนะฮะ
ไม่ต้องเกรงใจกันแล้ว
ไฟเซ่นี่มีในหรือเปล่าครับนกน้อยนี่เอาแล้วครับนอกนี่โดนหมัดนะนกน้อยนี่เอาในมาสู้แล้ว
เข้าเข้าเข้า
แทงอ้าวโอ้
ออก แก้ด้วยศอก ตอกด้วยเข่า
อ้าว
ฮะ
โดนโดนเข่าแล้วอย่างนี้นะ
เข่า
โอ้ เอาเอา
ไฟซี่งงไหมไฟซี่งงไหม นกน้อยมาลุกมือแล้ว
ทำท่าจะช็อตไปเหมือนกันนะทางด้านของไฟเซ่กลับไปโดนเข่าของนกน้อยนะ เออ โอ้อยู่ห่างไม่ได้นะทางด้านของนกน้อยนะ
คุณ คุณพ่อจัดชัยธนาเอบอกเข้าเข้าเข้าแต่นั้นเข้าได้ชุดเดียว
เออ
อ่าเอา
ต้องสู้ด้วยในนะ
ไฟเซ่ไฟเซ่ได้มีโอกาส
ออกมานอกนี่ออกมาข้างนอกนี่ทางด้านไฟเส้นหายใจไม่ได้นะ เสียบอีกครับเอาศอกเสียบเข่าเข่าคืนนะฮะ ไล่แขนหมุนแขนสู้นะ โอ้โหตีครับเสียบอีก เอาคืนไปเอาอีกแล้วโอ้ยเอาศอกคืนนะ เอาโอ้ยพับในพับในนี่ทำท่าจะไปไม่เป็นทางด้านของไฟเซ่นะ
โอ้ หันวีหันขวางไม่ได้ครับไฟเซ่
อ่า
นกน้อยเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยขยบด้วยเข่าครับเข่า
อยู่สู้ไอไอไม่ชอบเข่านะฮะ
เข่า นกน้อย หลังจากเข่าได้ชุดหนึ่งก็มาคุม ไฟเซ่มีโอกาสเตะขวา
เออ โอ้โห
โอ้ โอ้โหโดนเต็มเต็ม
เออ แม่รับลุกเร็วนะ
ไม่ใช่ไม่โดนนะไม่ไม่โดนโดนเต็มแน่รุยาแข้งขาเด่นโอ้ชัดเจนเหลือเกินครับไฟเซ่
เออ นี่นะครับเหมือนกับผู้บรรยายบอกนะมาอยู่ห่างเนี่ยเปิดโอกาสให้ทางด้านของไฟเส้นมีโอกาสได้ต่อยได้ศอกนะครับ
เป็นโอกาสของไฟเซ่เลยครับเอ้า
ในมาดีๆนะ
จับมา
นี่ครับ เอาแล้วสิ เอาแล้วครับไม่แน่นะครับอย่างนี้นะ
โอ้โห โอ
หมดยกนะครับหมดย้กที่สี่
มันสุดๆครับสุดยอดเลยครับมวยจากเมืองอิหร่านประเทศอิหร่าน มวยจากปากนางรองบุรีรัมย์ เรามีโอกาสได้ชมมวยดีๆอ๋อแถวโคกตะแบงมาคิวครับอยู่
พันห้าร้อยบาทนะเพชรใหม่สิทธิการรวบรวมนะครับรวบรวมนะครับ
ยกที่ห้ายกสุดท้าย
นี่ครับ
ใครดีใครอยู่ครับ
หมัดขวา
เอา
หมัดขวากับซ้ายหน้าเนี่ยอันตรายนะ
เอาละครับ
หมัดขวาซ้ายหน้าของ ไฟเซ่นะอ้าว
นกน้อยเตะ
โอ้
ไปเซ่ขยับ
ย เซ่นะครับ นี่ครับความในเอาศอกมาแก้นะ
เอา
ต้องดูว่า
เล่นเชิงเล่นเชิงเล่นเชิงเอา
นี่ใช้ความเร็วนะแต่ด้านของไฟเซ่นะอ้าวนี่ครับหมัดมานะ โอ้โหนักชกอัตราดุทางด้านของไฟเซ่นะ
ไม่แน่ครับแบบนี้นี่ไม่แน่
โอ้
ดอกเดียวเสียวได้เอา
โอ้
เตะขวาเตะซ้ายคืนโอ้โห ไปเซ่มีซ้ายหน้า
อย่างนี้ แม่ครับต่อยทรงนี้จบแบบไหนนะ
นกน้อยมีขวา ไปเซ่เตะไม่โดนนกน้อยเตะคืน
หลุดแทงคืนนะ อ้าว
ยังไม่แน่ครับ โอ้โห คุณภูที่เดือดปุดๆครับ กองเชียร์วันนี้เอาใจช่วยเชียร์กันเหลือเกิน เข้าจับเข้าล็อก นกน้อยเดี๋ยวมีฟางเดี๋ยวหลังด้วยครับไฟเซ่ดิเอ้ยมันสุดยอดนะ
แม่ครับมี
สุดยอดเลย
มีศอกกลับมีรันม้วนแผ่นดินนะโชว์ศิลปะของมวยไทยด้วย
โอ้โหไฟเซ่
นะครับทางด้านของไฟเซ่นะ แล้วก็ลูกที่เตะก้านคอก็ถือว่าใช้ได้เลยนะทางด้านของไฟเซ่นะ
เอาครับ
โอ้โหไปทีหลังม้วนแผ่นดินอีกนะ แต่ในครับ แต่ในนี่ ของนกน้อยตัวเดียวแล้วท่านในนะ
ก็ต้องดูครับตั้งแต่ยกแรกจนถึงยกสุดท้ายครับ ต้องดูว่าผลของคะแนนจะเป็นอย่างไร ปรบมืออีกครั้งหนึ่
ครับ
ง พี่น้องครับสุดๆเลยคนนี้ใส่กัน ทั้งหมัดทั้งแข้งทั้งเข่า โอ้โห คุณสุขสิริสุขอ้าวชูมาที่น้ำเงิน นกน้อยชอชัดชัย เป็นฝ่ายชนะไปครับ แบบสนุกเลย วันนี้งานของไฟเซ่ คุณสุขสิริสุขแล้วก็ทีมงานสิงห์บุรีไฟคลับ ที่ได้นำนะครับมวยจากอิหร่านมาชกให้พี่น้องได้ชมกันที่นี่ นี่คุณพ่อไปถ่ายรูปกับ
นะครับคนชื่อขอดนะครับขอดเรียงนะครับ